สวัสดีครับ คลิปนี้เรามายกเลิกแอปพลิเคชันแบบเสียเงินนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วนะครับ ของเครื่อง iPhone นะครับ เราเข้าไปเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ชื่อเราตรงนี้นะครับ จะมี Apple ไอ ดี อยู่นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูก่อนว่าเราสมัครใช้บริการของอะไรบ้างที่เสียเงินนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ การสมัครสมาชิกนะครับ กดไปเลย ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นแอปพลิเคชันของ Apple นะครับ เกี่ยวกับเพลงก็คือเขาให้มาทดลองใช้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเขียนทดลองใช้ เราก็ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ถ้าเรากดทดลองใช้อะต่อไปเราอาจจะเสียตังค์นะครับ แต่ที่ผมเสียจริงๆก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือแอปตัดต่อด้วยมือถือนะครับ KineMaster ก็คือผมเสียตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ต้องการรับบริการแล้วนะครับ เรากดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงตัวสีแดงๆยกเลิกการสมัครรับนะครับ เรากดไปเลยก็คือเป็นการยกเลิกเลยนะครับ อันนี้เราสามารถที่ยกเลิกได้นะครับ เราย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือถ้าเราจะเข้ามาดูว่าเรามีแอปไหนที่เสียตังค์บ้าง เราเข้ามาที่การสมัครรับสมาชิกนะครับ ปกติแล้วนะครับ การที่เขาจะตัดเงินเราได้ เราต้องมีการผูกตรงนี้นะครับ การชำระเงินและการจัดส่งนี้นะครับ เราลองเข้าไปนะครับ เราต้องมีการผูกบัตรเครดิต หรือว่า wallet บัญชีชำระเงินของเราแล้วนะครับ ไม่นั้นเขาไม่สามารถที่จะตัดเงินเราได้นะครับ ดังนั้นก็คือเป็นความยินยอมของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดเงินตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแอปเสียตังค์อีกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมายกเลิกบัญชี โดยของผมนี่นะครับ เป็นบัญชีบัตรเครดิตนะครับ การยกเลิกก็คือเรากดที่การแก้ไขนะครับ แล้วก็มากดตรงปุ่มแดงๆนี้นะครับ ปึ๊กไปครั้งหนึ่ง เราก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ กรณีนี้ผมยังไม่ยกเลิกนะครับ เพราะบางครั้งอ่ะเราอาจจะพลาดได้ เราไปทดลองใช้แอปใดแอปหนึ่ง เขาบอกว่าฟรี เจ็ด วัน ฟรี สิบห้า วันนะครับ พอหลังจาก เจ็ด หรือ สิบห้า วันนั้นน่ะเขาจะมีการเสียตังค์นะครับ ทีนี้สมมุติว่าบัตรเครดิตอ่ะเรามีรายการหักบัญชีเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ดูไม่ละเอียดอาจจะพลาดรายการนี้ไป โดยที่แอปนั้นน่ะเราไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับ แต่เราอาจจะต้องเสียตังค์เดือนละพันเดือนละห้าร้อยทุกเดือนโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับ ดังนั้นให้เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาเพื่อเช็คว่าเรามีแอปเสียตังค์อยู่หรือเปล่า แล้วแอปนั้นเราใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้เราก็ลบไปนะครับ และบางครั้งเราสามารถที่จะขอเงินคืนได้ด้วยนะครับ ผมเคยขอเงินคืนนะครับ Apple เขาจะให้เงินคืน แต่การให้เงินคืนนั้นนะผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าได้คืนแค่ครั้งเดียวนั้น ดังนั้นก็คือเราต้องมาระแวดระวังของเราเองนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้พลาดนะครับคลิปนี้เป็นการเข้าดูนะครับว่าเรามีแอปเสียตังค์หรือไม่นะครับโดยเข้าที่การสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปลบแอปที่เราไม่ต้องการได้นะครับและเราสามารถที่จะลบบัญชีที่เราสมัครชำระเงินออกด้วยนะครับสมมุติว่าเราไม่มีสักแอปหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรามีสักแอปหนึ่งเราไม่สามารถที่จะลบได้นะครับเพราะว่าเรายังต้องจ่ายตรงนั้นอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่มีเลยเราก็สามารถที่จะเข้ามาลบตรงนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นก็คือเราเข้ามาดูสองคำสั่งนี้นะครับคำสั่งการสมัครสมาชิกและการชำระเงินนะครับสองคำสั่งนี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ